สวัสดีครับ ผมคเณศ รอดสถิตหรือชื่อเล่นชื่อมะตูมนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Ford ที่ขายดีที่สุดตลอดกาล ก็คือ Ford Ranger รุ่น XLT สีขาวเกียร์ออโต้คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นของในส่วนของการชุดแต่ง HAMER นะครับ เป็นชุดแต่ง HAMER รอบคันเลย วันนี้มีอะไรบ้าง รายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มะตูมจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมกันนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยนะครับ ที่ลูกค้าเห็นเลยในส่วนของกันชน นะครับมะตูมใส่ของในส่วนของชุดแต่ง HAMER นะครับ พร้อมห่วงโอเมก้านะครับ ห่วงสีแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ ภายใต้นี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนแคร้งให้คุณลูกค้าด้วย ในส่วนของแคร้งกันกระแทกนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งดุดันและก็บึกบึนให้ตัวรถนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้า FORD Ford นะครับ ขนาดใหญ่พร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของสีขาวนะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมานะครับที่มะตูมแต่งให้ลูกค้าต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของไฟหน้าครับที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยแต่ก่อนของเรามันจะเป็นไม่ใช่ LED นะครับ ในส่วนของรุ่น XLT ตัวนี้เราได้ใส่ไฟ LED นะครับ นี่ Daytime Running Light นะครับสวยๆเลยพร้อมไฟมัสแตง3ขีด ติดในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเราเพิ่มไฟวงแหวนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยเราเป็น Blue Eye นะครับ เป็นไฟสีฟ้าตาฟ้า สวยงามสวยงามแบบนี้เลยครับผม จุดต่อมานะครับที่เราแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของสกู๊ป ฝากระโปรงทรงฟิตนะครับ รูปแรดไรโน่ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีแรกได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไร สีแดงก็ได้สีขาวก็ได้ แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้า นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เอ้ยกันสกู๊ปข้างหน้านี้นะครับ ต่อมาครับ ลูกค้าเลือกใช้ในส่วนของคิ้วล้อ 6 นิ้วนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กแต่งเลยนะครับที่ทางเราให้มีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 20 ลาย นะครับ โอเค ในส่วนต่อมาครับที่แต่งเพิ่มขึ้นไปคือราวหลังคาครับ ซึ่งตรงนี้ราวหลังคาตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเนี้ยบละเอียดมากครับทำสีดำ ดำด้านสวยงามมาก แล้วก็ roll bar ครับ roll bar จะใช้เป็นของ HAMER นะครับผมครอบ ก็คือติดสติกเกอร์ครอบเบ้ารองมือเปิดครอบฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์รอบคันเหมือนเดิมครับ ในส่วนของการแต่งนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ได้ เลือกสติกเกอร์ได้ เลือกล้อได้นะครับผม มาดูตัดมาครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ กันชนท้าย HAMER นะครับ แล้วคันนี้ลูกค้าได้ add กล้องเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ในส่วนของการถอยหลังกล้องถอยหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยลูกค้าสาม add เพิ่มไปนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ก็มาพร้อมไฟถอยขนาดใหญ่ เป็นไฟ LED ด้วย พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด 1 2 3 4 นะครับ เป็นกันชน HAMER ขนาดใหญ่เลยนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ เป็น เบ้ารองมือเปิด พร้อมดาบแหลมนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับคันนี้ คันนี้ภายในก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังเลย แบบนี้เลยครับ หน้าตาแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัวหน้าจอนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นใช้ในส่วนของหน้าจอ Android นะครับที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม ตรงนี้เดี๋ยวเวลาเข้าเกียร์ถอยครับ มันก็จะมีภาพขึ้นมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้นะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ก็จะเห็นด้านหลังเลยครับผม เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้านะครับ เวลาการใช้งานขับขี่รุ่น Ford Ranger คันนี้ ครับผม วันนี้การรีวิวชุดแต่ง HAMER รอบคันก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสอบถามโปรโมชั่น อยากสอบถามรายละเอียด ก็สามารถติดต่อมาตูมมาที่เบอร์ 091-120-7886 ครับผม หรือ add LINE ID มาที่ตูม tthailand_sorry หรือเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างใต้นี้นะครับ วันนี้มาตูมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ